พี่หมูฮะเราเราจะเห็นภาพ ว่า อี วี ตอนนี้เนี่ยคนคนเริ่มมีความเขาเรียกกระตือรือร้นมากขึ้น แล้วก็ปลายปีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในฝั่งของ อี วี งาน Motor Expo เนี่ยจะจัดได้หรือไม่อย่างไร แต่ถ้าจัดได้เราก็จะเห็นมหกรรม อี วี เนี่ยอีกพอสมควรเลยนะฮะผมผมขออนุญาตถามพี่หมูณขณะนี้ในฐานะที่พี่หมูติดตามมาโดยตลอด วันนี้เนี่ย ภาพของ อี วี เนี่ยมันมันขึ้นมาอยู่ณจุดไหนอย่างไร มันเหมือนกับว่าเราเราสัมผัสได้แล้วเราจับได้แล้วในมุมมองของพี่หมูเป็นอย่างไรฮะ
ผมว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ทุกๆท่านนะครับน่าจะได้สัมผัสรถ อี วี ไม่มากก็น้อยอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เปิดเปิดเปิดประเด็นมานะครับว่า ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเอาจริงเอาจังมากหลายๆอย่างเนี่ยก็มีการออกมาตรการไปแล้วแต่ ชุดสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยเนี่ยในการที่จะ แสดงเจตจำนงของรัฐบาลเลยนะครับว่าจะ ทำให้ อี วี เนี่ยในประเทศไทยเกิดและรุ่งให้ได้เลยเนี่ยก็คือสรรพสามิตเพราะว่ากรมสรรพสามิตเนี่ยต้องบอกว่าเก็บภาษีรถยนต์นี่เยอะมากเลยนะครับ เอ่อแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือส่งไปให้รัฐมนตรีพลังงานแล้วนะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนอีกเล็กน้อยนะสุดท้ายก็จะไปเอ่อต้องให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติมาตรการนี้ซึ่งมันเป็นมาตรการใหญ่นะครับประกอบอะไรบ้างประกอบด้วยหนึ่งเนี่ยน่าจะมีการ
ครับ
ให้เงินซับซิดีนะครับรถคันหนึ่งสมมุติว่าเราซื้อรถไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยรถไฟฟ้านี้ผมต้องหมายถึงว่ารถที่ใช้แบตเตอรี่ร้อยเท่านั้นนะครับไม่ใช่รถ
อืม
plug-in ไม่ใช่รถอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไฮบริดแบบนั้นไม่ได้นะครับ
อืม
รถ แบตเตอรี่เนี่ยเรียก บี อี วี นะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะมีการ subsidy เหมือนลักษณะเหมือนรถคันแรกครับ แต่รถคันแรกตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้เราซื้อรัฐบาลจะมาจ่ายคืนเราทีหลังใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เลยอันง่ายกว่านั้นอีกดีกว่านั้นอีกคือเขาจะไปให้ผู้ผลิตเลย
ครับ อ๋อ
หมายความว่าผู้ผลิตผลิตร้อยอ่าสมมติแล้วกันนะครับผมสมมติ ผู้ผลิตผู้ผลิตผลิตหนึ่งล้านบาท รัฐบาลสมมตินี่ผมก็สมมติตัวเลขนะเพราะผมก็ไม่รู้หรอกจริงๆแล้วมันเท่าไหร่นะ สมมติว่ารัฐบาลให้หนึ่งแสน บาท ก็แปลว่าคุณ ผู้ผลิตรถเขาก็จะขายคุณแค่เก้าแสนบาท แบบนี้เลย
อืม
ผู้บริโภคก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลายุ่งยากไปขอคืนจากรัฐบาลเลย
ครับ อ๋อ
อ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สอง
หมายความว่าคือ คือเข้าคือเข้าบริษัทก่อน
ใช่
คือเข้าบริษัทไปเลยแล้วบริษัทลดราคาเลย
ถูกต้องครับแต่ต้องเป็นบริษัทที่ผลิตในประเทศเป็นหลักนะเช่นถ้าคุณไปนำเข้ามาเนี่ย คุณก็โดนภาษีนะ
<laughs> ครับ
เอ่อต้องบอกกันนะมันไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจว่าโอ้อย่างนี้คนที่นำเข้ามาเนี่ย ก็ได้เปรียบสิครับผมบอกอ๋อไม่ใช่นะครับเพราะเรากำลังจะส่งเสริมในประเทศถูกไหมครับ
อืม
เสริมแน่นอนเราส่งเสริม อี วี แต่ต้องเป็น อี วี ที่เกิดในประเทศเพราะถ้า อี วี ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยสุดท้ายแล้วประเทศไทยก็ตายอยู่ดีใช่ไหมครับ มันก็คงไม่ได้แล้วก็อย่างที่เราทราบกันการส่งออก รถยนต์เนี่ยคิดเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งประเทศนะครับถ้าอุตสาหกรรมรถยนต์ตายไปเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ย
โอ้ยเราเป็นฮับอ่ะเออเราเราเลยต้องเปลี่ยนจากฮับสันดาปมาเป็นฮับ
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยนะอ่า
อี วี ให้ได้
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นตัวเร่งเลยนะครับเพราะว่าผมเรียนว่าอย่างนี้รถ
ครับ
รถ อี วี เนี่ยไม่ได้แพงนะครับเดี๋ยวนี้ ตีตีเสมอถ้าไม่มีภาษีเลยเลยเนี่ยอย่างอย่างเทสลาเขาขายกันในเมืองนอกก็ประมาณล้านบาทเองนะ ถ้าล้านบาทเนี่ยที่ผมพูดถึงเทสลานะถ้าไม่มีภาษีนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ารัฐบาลส่งเสริมแล้วมีการ subsidy ด้วยเนี่ย ถ้าต่ำล้านเนี่ยท่านน่าสนใจไหมล่ะท่านก็คิดเอาเองแล้วกัน
อื
โอ้
ม
แล้วอันที่สองก็คือ เอาเอามาตรการภาษีก่อนแล้วกันนะครับอันที่สองที่น่าจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีการ
ครับครับ
subsidy แบตเตอรี่ด้วย
อืม
สมมุติว่าท่านผลิตแบตเตอรี่มาหน่วยหนึ่งอ่ะท่านก็อาจจะได้ subsidy เหมือนกับท่านผลิตรถอ่ะคันหนึ่งอ่ะ มันก็จะยิ่งเป็นตัวเร่งทำให้อุตสาหกรรมมันเติบโตเร็วขึ้น
ครับ
อ่าอันนี้อันที่สองนะครับเพราะแบตเตอรี่เนี่ยคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถนะครับ
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สามก็คือภาษี เอ่ออื่นๆเช่นภาษีชิ้นส่วนเพราะว่าต้องเรียนว่ารถ อี วี หนึ่งคันเนี่ยถึงเราผลิตแบตเตอรี่เองได้ ถึงเราเอ่อผลิตชิ้นส่วนส่วนใหญ่ได้แต่ก็จะมีบางอย่างนะครับที่เราต้องนำเข้า เช่นมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นต้น เอ่อเพราะเมืองไทยเรายังผลิตไม่ได้อย่างนั้นขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางชิ้นส่วนเราต้องนำเข้าเมื่อนำเข้าก็ต้องเสียภาษี คราวนี้ รัฐบาลก็น่าจะมีนโยบายเพิ่มเติมอีกว่าอ่ะจะส่งเสริมใช่ไหมงั้นชิ้นส่วนนำเข้าที่เกี่ยวกับรถ อี วี ก็ไม่ต้องเสียภาษี
อืมครับ
อันนี้ก็จะยิ่งเป็นตัวเร่งอีกเลยนะและสุดท้ายนะครับก็จะจบด้วย บี โอ ไอ เพราะ บี โอ ไอ อย่างที่เราทราบว่าเป็นตัวหนึ่งเอ่อเป็นเครื่องมือหนึ่งที่รัฐบาลใช้ในการส่งเสริมอุตสาหกรรมถูกไหมครับเอ่อก็อาจจะมีแพ็กเกจที่
ครับ
ดีขึ้นแล้วกันผมใช้คำว่าดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งทั้งหมดเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าลองคิดดูว่าถ้าออกมาพร้อมกันนะ โอ้ผมมันมันยิ่งกว่ารถคันแรกอีกนะเพราะตอนรถคันแรกเนี่ยเรามีแค่เบอร์หนึ่งใช่ไหมข้อหนึ่งเองนะ เราไม่มีข้อสองข้อสามข้อสี่นะ
ครับ โอ้โหครับ
โอ้มันจะมาพร้อมกันเลยนะ
ซึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วเพราะรัฐบาลตอนนี้เนี่ยครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วเพิ่มเขตเขตเศรษฐกิจส่งเสริมเพิ่มนิคมเอาว่ากัน่ง่ายๆเรียบร้อยแล้วอีกคมนิคมโอ้หกพันกว่าไร่
ใช ใช่ครับแล้วก็รถรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิบสองอุตสาหกรรมที่รัฐบาลบอกมาเลยว่าจะผลักดัน
ครับอ่าเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นภาพ
แล้วผมเชื่อว่าเป็นอุตสาหกรรมแรกด้วยซ้ำที่
ครับ
ดูแล้วเป็นไปได้มากที่สุด
อืมเพราะเราเป็นเป็นครับ
และสำคัญที่สุดถ้าเราพูดอย่างเช่นว่าอุตสาหกรรมการบินโอ้โหนะคิดหนักเลยครับแต่เรามาพูดอุตสาหกรรม EV เนี่ยผมว่าง่ายกว่าเยอะ คราวนี้พอพอมาอีกอันหนึ่งที่หลายท่านอาจจะบอกโอ้ไม่ผมคิดอยู่ก่อนนะจะซื้อดีไหมนะครับเพราะว่าเอ๊ะไม่รู้จะไปชาร์จที่ไหนยังไงถูกไหมครับผมตอบงี้แล้วกันตอนนี้การทำฟาการทำชาร์จเนี่ยท่านสามารถชาร์จได้เร็วสุดก็สิบห้านาที
ครับ
อ่าถ้าช้าหน่อยก็ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการชาร์จไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป นะครับส่วนจำนวนสถานีชาร์จเนี่ยผมเพิ่มเสริมไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหลายท่านก็จะสงสัยตอนนี้ประเทศไทยเรามีร่วมๆ หนึ่งพัน แล้วนะครับ คราวนี้ หนึ่งพัน เยอะไหม ก็ต้องไปเทียบกับปั๊มน้ำมันที่เราเห็นกันทั้งประเทศเนาะ เจ็ดแปด แบรนด์ยี่ห้อที่เราเห็นกันเนี่ยรวมทั้งประเทศเลยนะครับรวม โอ อาร์ ด้วยนะ มีทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแปดพัน แห่ง ทั้งประเทศ
โอ้โห
ถ้าผมพูดว่า
อืม
สถานีชาร์จเนี่ยตอนนี้ร่วมพันละแล้วปีหน้าผมคิดว่าจะแตะ สองพัน สามพัน เพราะเดี๋ยวจะมีกฎหมายส่งเสริมการทำ charging station ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นไป สามพัน อย่างเงี้ย ภายในปีสองปีเนี่ยผมว่ารถไฟฟ้าเกิดแน่นอนครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าการสถานีชาร์จที่บ้านแต่ละท่านเนี่ยก็ยังนับเป็นสถานีชาร์จด้วยถูกไหม
อืม
<laughs> ครับครับ
มันไม่เหมือนปั๊มน้ำมันนะเราที่บ้านเราไม่มีปั๊มน้ำมันถูกไหมครับแต่ที่บ้านเราถือเป็น สถานีชาร์จได้ดังนั้นเนี่ย ถ้าตอบคำถามชัดๆเลยนะครับปีหน้าขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งมากขึ้นแน่นอนปีนี้หลักพันปีหน้าผมว่ามีโอกาสหลักห้าหมื่นหลักแสนเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
อ้าวเพราะว่าถ้าเกิดออกมามาตรการอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็อยากซื้อนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ใช่ผมกำลังจะถามพี่หมูว่าพี่หมูลองมองภาพก่อนว่าไอ้ตัวของราคาเนี่ยถ้าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยมันมีโอกาสลงมาเท่ากับสันดาปไหมหรือหรือหรือยังไง
ครับ โอ้ โอ้ถ้า
หรือถูก
หรือถูก
subsidy
กว่า
กว่าด้วยเลย
นี่เท่าเลยเผลอๆจะถูกกว่าด้วยบางคัน
เออเนี่ยอยาก
โอ้
อ้าวเพราะมี
ฟัง
จริงยิ้มเลย
subsidy ด้วยไงครับมี subsidy แล้วไม่ใช่ subsidy level เดียวนะ subsidy หลายเลเวลด้วยนะ
อืม
เพราะว่าคุณเริ่มคุณถอยหลังไปตั้งแต่สร้างโรงงานเลยถูกไหม
ค่ะ
กราบใช่ตั้งแต่ต้น
แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงแบตเตอรี่จนถึงรถยนต์เลยปลายทางเลยเพราะฉะนั้นนี่นี่เรียกว่า subsidy มาตลอดจริงๆมีอีกนะเพราะว่าที่ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่า ค่าไฟเนี่ยในการที่จะชาร์จให้ให้คิดค่าไฟสำหรับ charging station เนี่ย เขาให้ rate ต่ำที่สุดเลยนะก็คือ rate เขาเรียก off peak ครับประมาณ สองบาทหกสิบ ต่อหน่วย ถ้าลองไปดูค่าไฟบ้านท่านสิ ผมท้าได้เลยว่าส่วนใหญ่อะท่านถ่ายเกินท่านจ่ายเกินสองบาทหกสิบ ต่อหน่วย
ครับถูกครับ
ก็แปลว่ารัฐบาลก็ถือว่า favor มากเลยนะ subsidy แล้วนะเพราะฉะนั้นนี่นี่ต้องเรียนว่าต้องเรียกว่ารัฐบาลเนี่ยเอ่อ ทำทั้งทุกๆขั้นตอนทุกๆจุดของอุตสาหกรรมเลย
โอ้ครับทีนี้ทีนี้เมื่อกี้เราเห็นภาพของ passenger car นะฮะผมผมขออนุญาตสอบถามพี่หมูเพิ่มเติมและในเชิงของรถเพื่อการพาณิชย์ล่ะ พวกรถบัสรถบรรทุกรถอาจะเป็นอะไรก็ตามทรัคที่มันใหญ่ขึ้นมาบรรทุกของได้
ครับ
มีโอกาสที่จะเปลี่ยนมาชิฟในฝั่งของ อี วี มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ผมตอบว่ายิ่งมากกว่าอีก โอ้โหตอบอย่างนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ย ถูกกว่า รถน้ำมัน หมายถึงราคาอาจจะแพงกว่ารถช่วงซื้อคันแรกแต่เนื่องจากว่าจะมีซับซิดง subsidy ใช่ไหมครับก็อาจจะเท่ากันอ่าเอางี้ก่อนนะแต่พอเท่ากันปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือหนึ่ง
อืม
เอ่อต้นทุนต่อกิโลเมตรในการวิ่งรถไฟฟ้าเนี่ยถูกกว่าน้ำมันเป็นเท่าเลยนะครับ
อืม
อันนี้อันที่หนึ่งเลยนะครับสมมุติว่าท่านวิ่งวันวันละอ่ายี่สิบโลก็ได้ครับ ยี่สิบโลท่านใช้เอ่อกิโลนึงตอนนี้ลองไปคำนวณดูสิครับลิตรหนึ่งยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยท่านวิ่งได้กี่กิโล เต็มที่ก็ได้สิบโลอ่ะ
ครับครับ
ไม่รู้ถึงมาด้วยบางคันก็ยังไม่ถึงเลยเพราะฉะนั้นกิโลหนึ่งเท่าไหร่อะครับสองสามบาทสี่บาทนะ แต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟเนี่ยผมบอกท่านเลยค่าถ้าท่านไปชาร์จตามสถานีชาร์จเนี่ยเขาคิดท่านเท่าไหร่รู้ไหมห้าบาท
อืม เออ
ห้าบาทเนี่ยได้ได้ประมาณสัก
สามร้อยโล
สองโล
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่สองโลโทษที
ห้าบาทสามร้อยโลดิ
ห้าบาทได้ประมาณสัก เอ่อสิบโล
อ๋อ
ห้าโลสิบโลอ่าเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าถ้าเฉลี่ยต่อกิโลเมตรเนี่ยจะถูกกว่าประมาณเท่าตัวแล้วกันครึ่งหนึ่ง อันที่สองนะครับลองนึกดูนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่มีเครื่องยนต์เลย
อืม ครับ
อืม
คือข้างหน้าของรถไฟฟ้านะครับ ไม่มีเครื่องยนต์นะท่านเอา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 ตะกร้าไปวางได้นะ <laughs> คือเพราะมันไม่มีเครื่องยนต์มันเอาออกไปเลยนะครับ แล้วจะมีข้างล่างนิดหน่อยแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างรถแล้วก็ต่ออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนอย่างนี้แล้วกันว่า เอ่อค่าซ่อมบำรุงเนี่ยจะลดลงอย่างน้อย หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าท่านไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์มันมีนิดเดียวเองแล้วผมว่าจะไปซ่อมบำรุงอะไรอะครับ
นะ
อันนี้คือจุดสำคัญเลยที่
ลดทุนลดลดพอสมควร
พอมาตอบคำถามว่าเอาแล้ว commercial segment ล่ะดีไหมเอา commercial segment เนี่ยต้องถามคำถามแรกก่อนหนึ่งคือ mass สองคือเน้นประหยัด สามคือคนซื้อไม่ได้ขับคนขับไม่ได้ซื้อผมพูดถูกไหม
ครับครับ
อ้าวแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยคุณต้องคิดเลยนะเอ้ยต่อให้ถูกเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าเราไปซื้อเทสลาดีกว่าอ่าเราเราจะคิดแต่เพราะเราขับไง
ครับ อ่าครับครับครับ
เหมือนสมัยก่อนคนก็พูดไงครับ แหมเราต้องซื้อรถเบนซ์นะขับไปเนี่ยแม่บ้านอ่ะแม่ค้าจะได้รู้จักอ่ะบางคนก็คิดอย่างนี้นะ แต่ว่ารถบัสเนี่ยไม่มี ผมถามว่าคุณขึ้นรถบัสเนี่ยคุณสักกี่ครั้งคุณรู้มันยี่ห้ออะไร
เออ <laughs> ไม่
ไม่รู้คุณรู้แต่ว่าบริษัท
ไม่ค่อยรู้ บางคนยังเอาตามเบนซ์มาติด
เพราะว่ามัน made to order ไงครับ
เลย ครับ
มันก็ไม่มีผลไงเพราะฉะนั้นและอีกอย่างคนซื้อก็คือเจ้าของบริษัทอ่ะเขาไม่มีมาขับอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกเขาว่าเฮ้ยคุณประหยัดนะแถมคุณได้
ค่ะ
image ด้วยนะเพราะว่าเป็น clean
อืม
อ่าแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะรถรถ อี วี เนี่ยจริงๆแล้วมันเบากว่ารถน้ำมัน นอกเหนือจากเรื่องของมลภาวะแล้วดังนั้นเนี่ยจริงๆมันขนได้เยอะด้วยนะ คนนะไม่เข้าใจว่านึกว่ารถบรรทุกหรือรถบัสของของรถไฟฟ้ารถยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสงสัยอะไรนะแรงอ่ะเขาเรียกแรงอ่ะ
อืม
มันจะน้อยกว่ารถน้ำมันหรือเปล่าผมบอกคือไม่ใช่นะครับ ผิดนะไอ้ถ้าคุณเข้าใจแบบนี้คือผิดแสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่า รถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปถึงขั้นว่าแรงขึ้นเขาเนี่ย เยอะกว่ารถน้ำมันอีกนะ <laughs> จะบอกให้
อืม
เพราะมันเบา
คือมันปั่นมอเตอร์ได้อะว่ากันอย่างนั้นแหละ
อ่ามันพัฒนาไปเยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไปดูดิรถเมืองจีนเนี่ยรถบรรทุกรถบัสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะ
ฮะ
อ่าคุณไปดูสิพอรัฐบาลสั่ง
อืม
หรือส่งเสริมจะว่าอย่างไงก็ได้เหมือนรัฐบาลไทยอะตอนนี้จริงๆแล้วขสมกเนี่ยถูกสั่งมาแล้วว่าให้เปลี่ยน
ครับ
สองพัน กว่าคันเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็รัฐบาลก็ออกกฎออกมากฎมาแล้วว่าเนี่ยรถหน่วยงานรัฐถ้าคันไหนหมดอายุหรืออะไรต้องเปลี่ยนเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะอันนี้ออกมาแล้วนะแต่คนอาจจะไม่ค่อยรู้ไง แล้วก็
ครับ
รถรถเมล์พวกบขสนะครับแล้วก็รถเมล์รถร่วมหรือรถร่วมนะฮะเอกชนที่วิ่งบนเอ่อบนสายของขสของขสมกกรมขนส่งเนี่ยทั้งหมดเนี้ย ผมว่าไม่เกินอีกห้าปีมันจะเปลี่ยนรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าหมดเลย
โอ้
อันนี้ผมเรียนให้ภาพกว้างๆว่า
ตลาดตลาดจะกว้างขนาดไหนพี่หมูอ่า
อะไรนะครับขนาดมัน
ตลาดมันจะขนาดไหนผมผมอยากเห็นภาพอ่า
อ่าเนี่ยผมจะตอบอยู่แหมกำลังจะพูดเลยเนี่ย
เออเออเออเชิญครับ
ผมเอาใจคุณถูกเลยนะเนี่ยบอกว่ารถบัสเนี่ยเมืองไทยนะครับปีหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น คันทั้งทั้งประเทศไทยเรามีประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน เฉพาะรถบัสอย่างเดียวนะครับ
โอ้
รถบรรทุก ทั้งประเทศไทยนะครับมี หนึ่งล้านห้าแสน คัน
โห
เอ้าทั้งประเทศไทยเรามีรถสี่สิบสองล้านคันนะครับ แต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ใช่ใช่มอเตอร์ไซค์ครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ล้านล้านกว่าคันล้านห้าเป็นรถบรรทุกแสนสี่เป็นรถบัส แล้วก็อีกประมาณสักเอ่อสิบล้านคันเป็นรถปิกอัพ ที่เหลือเนี่ยรถรถเก๋ง
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าตีตลาดเอาเอาเราเราตีไปคันหนึ่งประมาณสัก แต่ตีเป็นสิบล้านก็มันก็รู้สึกจะแพงไปหรือเปล่าผม
แพงไปครับแพงไปครับ
อ่าห้าล้านอะไร
สิบล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรวยเกินฮะไม่ใช่ครับ
ล้านสองล้านอ่ะเราก็คูณไปได้เลย
ไม่ไม่ฮะ หมายถึงถ้ารถบรรทุก passenger อ่ะก็อาจจะล้านสองล้านแต่ถ้าเป็นรถบัสไม่ได้ครับรถบัสถูกที่สุดก็สามล้านกว่า
อ๋อ
รถแบบสั้นๆนะฮะเจ็ดเมตรอะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมก็เอาไปคำนวณ
เขาเรียกมินิบัสมินิบัสครับแต่ถ้ารถเมล์ใหญ่ๆที่เราขึ้นกันปอเนี่ย
ครับ
อ่าอันนี้จะสิบสองเมตรเนี่ยคันหนึ่งเจ็ดล้าน
อืม
อ่าให้เป็นไอเดียนะครับอ่าที่ที่เอ่อ อี เอ เขาขายไปหนึ่งร้อยยี่สิบคันกับเน็กครับอันนั้นน่ะเป็นเจ็ด สิบสองเมตรเจ็ดล้าน
อืม
แล้วก็ที่ที่เน็ตเขาประกาศว่าเขาขายให้กับลอตเต้เลนอาคาก็คือบริษัทลอตเต้ของเกาหลีเนาะ
ครับ
เอ่อเขาขายไปแปดสิบกว่าคันอันนั้นเป็นมินิบัสประมาณสามล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบัสคนหลายไซส์แต่โดยเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ก็ราวๆ สี่ห้า ล้านบาทเพราะมีใหญ่มีเล็กเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบัสปีหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าลองคิดดูนะครับว่ามีแสนสี่หมื่นคัน ถามว่ารถบัสหนึ่งคันใช้กี่ปีดีครับ โอ้ใช้สิบกว่าปีนี่ก็โอ้ยสิบกว่าปีครับห้าปีน้อยไปครับ
ห้าปี ก็ละครับ
ปีละสิบปีสิบปีเนี่ยคุณเอาคุณเอาแสนสี่หารสิบอ่ะ คุณก็จะเห็นว่าตลาดปีนึงเท่าไหร่
โอ้โห
อื ม
นึกออกไหมแล้วอันนี้อันนี้ สมมุติด้วยกันว่าไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีไม่มีเพิ่มไม่มีโตด้วยนะ
ครับครับครับเออ
มันต้องโตใช่ไหมปกติมันก็ต้องโตนิดโตหน่อยป่ะ
โอ้โห คืองี้พอผมฟังพี่หมูปุ๊บเนี่ย Next ผลิตปีละสามล้านคันเออสามพันละสามพันคันนะฮะเขาอาจจะเพิ่มกะได้เป็นหกพันหรืออะไรว่ากันไปนะฮะอย่างล่าสุด ซี ดับเบิลยู ที เขาบอกมาว่าจะผลิต สามพัน คันอุตลาดก็ก็กว้างก็โอ้โหกว้างสำหรับเขามากๆเลยนะฮะถ้าอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ รถบัสเนี่ยเขาไม่ต้องเยอะหรอกครับเขาใช้ สามพัน เนี่ยสมมติว่าปีหนึ่งอ่ะหมื่นคัน ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ market share แต่ละปีถูกไหม
ครับครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าในรถบัสเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยคือรถบัสแสนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ เอ่อประมาณสี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเป็นรถบัสที่เขาเรียก fixed route ก็คือวิ่งแบบประจำทางนะครับอย่างพวกรถเมล์หรือไม่ก็รถบขสอย่างนี้เราเรียกว่า fixed route อ่าอีกประมาณ
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรถบัสที่ไม่ประจำทางเช่นรถทัวร์ รถนักเรียนอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่มันไม่ใช่รถเมล์รถบขสละก็อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเอาไปขนของพวกโลจิสติกอะไรก็มีนะอย่างพวก
อืม
อะไรนะแฟลตอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับครับ
เคอรี่อะไรพวกนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าตลาดที่จะเกิดก่อนแน่ๆคือพวกรถเมล์รถบขส อันนี้มาก่อนเลยเพราะหน่วยงานรัฐส่งเสริมซึ่งเยอะมากนะครับก็เกือบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดแล้วอะ
โอ้ครับครับ
โอ้ไม่ไม่ต้องแย่งกันหรอกครับจริงๆผมพูดจริงๆนะมีผู้เล่นมาอีกสักรายสองรายก็จะดีคือมีคนเดียวเดี๋ยวเขาก็จะถูกคอรหาว่าอะไรรวย ผูกขาดอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกไหมเออ
ครับครับเอออันนี้ก็ดี
แบ่งๆกันไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าใครไปซื้อรถดีเซลตอนนี้คิดหนักนะเพราะยิ่งน้ำมันแพงสักขนาดนี้อีกนะ
อืมอืมจริงจริงอ่ะทีนี้ผมผมมีเวลานิดเดียวเองอ่ะผมอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตอนแรกจะถามว่าต้องดูอะไรต้องรู้อะไรเนี่ยแต่เดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกันเอาเอาเอาแบบว่าเบ็ดเสร็จเลยถ้าแบบนี้เนี่ยในมุมของพี่หมูพี่หมูมองหุ้นอะไรไว้ที่ที่ดูน่าสนใจนะขณะนี้ผมมีเวลาสามนาทีพี่หมู
อืม อืม
แน่นอนครับหนึ่งก็ถึง อี เอ Next เพราะมาก่อนได้ก่อนพร้อมก่อน ถูกไหมเอ่อไม่ว่าอะไรจะออกมาเนี่ยเขาได้เต็มที่เลย
ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มขายของไปแล้วใครที่คิดว่าเขาทำไม่ได้ก็ต้องไปดูว่ามันวิ่งอยู่อะครับทุกวันนี้รถเมล์มันวิ่งอยู่อะเนาะ
ไม่กำไรจะโดดขนาดไหนในมุมมองของพี่หมูอ่ะ
เออ โอ้เอาง่ายๆว่าเฉลี่ยหนึ่งคันหนึ่งสักห้าแสนล้านหนึ่งแล้วกันเน็ตเลยนะเอาตีเร็วๆนะ
อ่า กำไรเหรอ
สมมติปีปีปีหน้าเขาขายสามพันใช่ไหมปีนี้เขาขายห้าร้อยใช่ไหมอ่ะคุณก็คูณไปสิอ่ะถ้าคุณเอาน้อยๆก็ปีคันละห้าแสนห้าแสนนี่ต่ำสุดแล้วเอาผมเอาสักเจ็ดแสนแล้วกันอ่ะเฉลี่ยแล้วกันอ่ะ
ครับ ครับ
เจ็ดแสนคุณคูณไปดิเท่าไหร่อ่ะ
โอ้คุ้มอ่ะ
คุณคิดเอาเองแล้วกันสามพันคุณคูณเจ็ดแสนเท่าไหร่
โอ้โห ครับครับอ้อครับ
สองพันล้านอ่ะจบแล้วใช่ไหมจบไหมคุณไปดูอ่ะ อี เอ ปีละหกพันไฟฟ้าถ้าบวกมาสักพันสองพันนี่เยอะไหมอ่ะเน็กนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะมาจากขาดทุนสามปีนะ
อืม
โอ้อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
เออ
แต่คราวนี้ถ้ามันมีตัวอื่นอย่างเช่นว่าอ่ะ ซี ดับเบิลยู ที ที่เห็นลงลงทันหุ้นนะผมก็แตะให้นิดนึง
ครับครับ
ทีดับเบิลยู ที เนี่ยก็คือจริงๆเป็นชอชัยวัฒนาเขาไปจับมือกับเอ่ออะไรสันอะไรสกุลนะผมจำไม่ได้
อ้าวจำไม่ได้
สกุลซี
ครับครับ
อ่าใช่ไหมสกุลซีจริงๆเนี่ยมันเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นคู่แข่งหลักเลยต้องใช้คำว่าอย่างนี้เป็นคู่แข่งหลักของ เน็ก มาก่อนก็คืออยู่ในตลาดบัสของประเทศไทยมา อันนี้ผมก็ไม่แปลกใจหรอกว่าเขาก็พยายามที่จะหาทางขึ้นมาสู้เหมือนกันนะเรื่องอะไรจะปล่อยให้ เน็ก ทำอยู่คนเดียวใช่ไหมเออก็ก็ก็ยังคงต้องไปจับมือกับใครเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญเฉพาะทำตัวถัง
จ้ะ
แต่เขาทำรถไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปจับกับชาวบ้านที่ทำอย่างอื่นแล้วก็มาประกอบกันไงดังนั้น ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยถ้ามีการจับมือผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีการได้ส่วน market share ตรงนี้ไปด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไงไม่ต้องห่วงหรอกครับของของของ เน็ก เนี่ย กับ วี อี เอ นะปีหนึ่งสามหกพันนะให้หกพันเลยอะ แต่หกพันนี่มันคือรถบรรทุกบวกรถบัสนะไม่ใช่รถบัสอย่างเดียวนะ
อ่า ครับครับ
เพราะนั้นคุณต้องดูว่าพายมันจริงๆอ่ะมันคือปีละประมาณเกือบแสนคันนะ เพราะรถบรรทุกเนี่ยปีหนึ่งมันแปดหมื่นเนี่ย
อ่า
รถบัสมันปีละประมาณหมื่นก็เก้าหมื่นอ่ะโอ้ยคุณไม่ต้องห่วงหรอกครับเก้าหมื่นเนี่ย
ครับครับ
มันมันแบ่งกันได้อยู่แล้วมีสักสามเจ้าผมยังไม่ห่วงเลยเพราะฉะนั้นผมสรุปว่าหุ้นสองตัวแรกตัวที่สองก็เป็นปตท.บวกกับอ่า ซี ดับเบิลยู ที ก็ได้ถ้าคุณจะพูดอ่าอันนี้ก็ตรงๆแล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นหุ้นที่เป็นพวกอะไหล่รถ แต่อะไหล่รถผมยังไม่ชัดเพราะว่ายังไม่มีใครประกาศตัวแต่ว่าเอ๊ะจะทำ
ครับ
ขายรถ อี วี อะเนาะยังไม่เห็นยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เอาสักสี่ตัวนี้ก่อนละกันครับ ฝากแค่นี้